เวียดนามไทยจับมือเขย่าเกมชายแดน เมื่อกัมพูชารู้สึกว่าหลอน และสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น โดย Hey Lao ในยามที่ไฟความขัดแย้งไทยกัมพูชายังอุ่นระอุอยู่ที่ชายแดน เสียงปืนอาจเงียบลงบ้าง แต่คลื่นใต้น้ำกลับเริ่มปั่นป่วนขึ้นเรื่อยๆ เมื่อปรากฏภาพหนึ่งภาพที่ไม่ธรรมดา ภาพของนายทหารระดับสูงจากเวียดนาม และแม่ทัพภาคที่2ของไทย ยืนยิ้มจับมือกันอย่างเป็นมิตร ใช่ครับ จับมือท่ามกลางบรรยากาศการเมืองชายแดนที่ตึงเครียดระหว่างไทยกัมพูชา คำถามที่ผุดขึ้นในหัวของคนกัมพูชาคือ มันยังไงกันแน่ เวียดนามซึ่งเคยเป็นมิตรของกัมพูชาในเวทีประวัติศาสตร์ กลับมาพูดคุยกับฝ่ายไทยในช่วงเวลานี้เพื่ออะไร แถมยังเป็นการพูดคุยด้านความร่วมมือทางทหารอีกต่างหาก นี่มันสัญญาณอะไรสองมิตรเก่ากำลังจะเปลี่ยนเกมหรือไม่ การทูตสายแข็งจากเบื้องหลังสู่เบื้องหน้า ก่อนหน้านี้กัมพูชาเองก็เดินเกมการทูตอย่างเข้มข้น พยายามขอแรงสนับสนุนจากประเทศต่างๆทั้งในและนอกอาเซียน ประเทศไหนมีชื่อเสียงในโลกไปหมด ญี่ปุ่น ฝรั่งเศส จีน รวมถึงเวียดนามเองก็ถูกดึงเข้าไปในวงเจรจา กัมพูชาพยายามสร้างภาพว่าตัวเองมีเพื่อนเยอะ และมีความจงยิในการต่อสู้เรื่องดินแดน แต่ในขณะที่กัมพูชาทุ่มสุดตัว ไทยกลับเลือกที่จะนิ่ง เล่นตามเกมสากล ไม่โวยวาย ไม่สร้างภาพ ไม่เดินสายโชว์ตัว มีแค่การควบคุมด่านชายแดน และการทูตในลักษณะที่แนบเนียน แล้วอยู่ดีๆ เวียดนามก็มาหาไทย มันก็เลยกลายเป็นปรากฏการณ์ขึ้นมาทันทีครับ คลิปหลุด ภาพถ่าย การพบปะกันแบบเปิดหน้า และที่สำคัญที่สุดคือช่วงเวลา ความรู้สึกของคนเวียดนาม จากคู่แข่งฟุตบอล สู่กองเชียร์ไทยเหรอ อย่าแปลกใจครับ หากคุณไปอ่านคอมเมนต์จากโลกออนไลน์เวียดนาม จะพบว่าชาวเวียดนามจำนวนไม่น้อย แสดงความเห็นใจไทย พวกเขารู้สึกว่าผู้นำไทยยังบริสุทธิ์ ยังไม่ทันเหลี่ยมทางการเมืองของฮุนเซนแห่งกัมพูชา หลายคนถึงกับบอกว่าเข้าใจไทยดี เพราะเราก็เคยเจอแบบนี้ เพราะในมุมของเวียดนาม พวกเขาก็มีปัญหากับกัมพูชาเหมือนกัน ทั้งเรื่องประวัติศาสตร์ พรมแดน และเกาะที่เป็นที่ถกเถียงอย่างเกาะผู้กวก ซึ่งเวียดนามยึดครอง แต่กัมพูชาก็ยังอ้างสิทธิ์มาตลอด ความรู้สึกของเวียดนามไม่ต่างจากของไทยในกรณีเกาะกูด หรือปัญหาแผนที่ฝั่งด่านบก คือฉันอยู่ของฉันดีๆ แล้วทำไมคุณจะมาอ้างว่าเป็นของคุณ นี่จึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่ชาวเวียดนามจะเริ่มเปลี่ยนมุมมอง จากอดีตคู่แข่งฟุตบอล สู่พันธมิตรในสนามการเมืองและทหาร กัมพูชากับบทบาทไข่แดง กลางระหว่างเวียดนามไทย ประเทศไทยอยู่ทางตะวันตก เวียดนามอยู่ทางตะวันออก ตรงกลางคือกัมพูชา จังหวะนี้คนกัมพูชาจำนวนหนึ่งเริ่มรู้สึกว่าตัวเองกำลังจะโดนล้อม เพราะไทยกับเวียดนามกำลังจับมือกัน ถ้าสองขั้วนี้ร่วมมือกันจริง กัมพูชาก็ไม่ต่างจากคนกลางที่ถูกบีบทั้งสองด้าน ในเวทีความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ นี่ไม่ใช่แค่เกมการทูตธรรมดา แต่มันคือการวัดพลังพันธมิตร การต่อรองและการตั้งท่ารับมือในกรณีที่ปัญหาลุกลามใหญ่โตขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ภาพเดียวสะเทือนความมั่นใจทั้งภูมิภาค ภาพของพลไทยบุญสินภาคกลาง แม่ทัพภาคที่2ของไทย ยืนถ่ายภาพร่วมกับรองผู้ช่วยทูตมหารเวียดนาม ไม่ใช่แค่ถ่ายภาพธรรมดา แต่มันคือภาษาทางการทูตที่ดังยิ่งกว่าระเบิด มันส่งข้อความไปถึงคนทั้งภูมิภาคว่า เวียดนามกับไทยนั้น ไม่ใช่ศัตรู ไม่ใช่แค่จับมือธรรมดา แต่มันคือการวางรากฐานพันธมิตรในเชิงยุทธศาสตร์ ที่ทำให้หลายประเทศต้องหันมามอง จากศัตรูเก่าสู่มิตรใหม่ เวียดนามกับไทยในวันที่การเมืองเปลี่ยนเกม ย้อนกลับไปยุคสงครามเวียดนาม ไทยเคยอยู่ฝั่งตรงข้ามกับเวียดนามแบบชัดเจน แต่กาลเวลาผ่านไป โลกเปลี่ยน พันธมิตรเปลี่ยน และผลประโยชน์แห่งรัฐชาติก็เปลี่ยน วันนี้เวียดนามกับไทยไม่ใช่ศัตรู ไม่ใช่แค่เพื่อนบ้านที่มีปัญหาน้อยที่สุดในอาเซียน แต่คือกลุ่มผลประโยชน์ร่วมที่สามารถใช้กันและกันเป็นหลักพิงได้ และแน่นอนครับ ความเปลี่ยนแปลงแบบนี้ย่อมทำให้กัมพูชาไม่สบายใจ และอาจถึงขั้นวิกลจริตได้ตามคำพูดในโซเชียลเลย บทส่งท้าย โลกการทูตไม่มีคำว่าเพื่อนแท้ มีแต่ผลประโยชน์แท้ ในสมรภูมิภูมิรัฐศาสตร์ไม่มีสิ่งใดแน่นอน วันก่อนอาจเป็นศัตรู วันนี้อาจเป็นมิตร พรุ่งนี้อาจจับมือสร้างพันธมิตรที่แน่นแฟ้นยิ่งกว่าเดิม เวียดนามกับไทยอาจจะเคยทะเลาะกันในเรื่องฟุตบอล ด่านชายแดน หรือการค้าชายแดน แต่หากผลประโยชน์มันตรงกัน การเป็นมิตรกลายเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ โดยไม่ต้องลังเลคำถามสำคัญคือ กัมพูชาพร้อมที่จะรับมือกับสมดุลใหม่ในภูมิภาคนี้แล้วหรือยัง เขียนโดยเฮียเหลา นักวิเคราะห์ความมั่นคง นักเล่าเรื่องสนามชายแดน ผู้เสพกลยุทธ์สงครามเป็นอาหารเช้า อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ แล้วเรามาเจอกันใหม่ ทุกเหตุการณ์ที่น่าสนใจ เฮียเหลาเสิร์ฟทุกข่าว สะเทือนทุกอารมณ์ สวัสดีครับ